สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานสะออน มื้อนี้ กลับมาพบกับพ่อพี่น้องคือเก่าค่ะ เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะซื้อมาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ไปเก็บเด้อค่ะ สภาพนี้คือบ่ได้ไปเก็บค่ะ กินกะ ใส่ได้ค่ะ กินใส่ได้ กิโลหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ซื้อเจ้าเบิ่ง กิโลหนึ่ง มีแต่ขี้ดินพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเกือกขี้ดินมาค่ะ มึงดู เห็ดเผาะโลหนึ่งพี่น้อง จะให้พี่น้องทายว่าจักบาท นี่ค่ะ เพิ่นว่าอ่อนว่าซั่น เพิ่นว่าอ่อน ข้อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าอ่อนบ่อ่อน นี่คือให้ฝากเขาเจ้าซื้อมาให้ค่ะ 450 บาทพี่น้อง 450 บาท เห็ดเผาะอ่อน เห็ดเผาะหนังพุ่นนะ มาเบิ่งพี่น้อง มาล้างเห็ดเผาะนำกันค่ะ แกงเห็ดเผาะสู่พี่น้องกินเด้อวันนี้มื้อแลงนี่ จักสิอ่อนแบบใดดอก แต่ว่าก็ขี้ดินมา โอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็เลยเสียดายเด้ เสียดายขี้ดินหลายค่ะ พุ่นน่ะ เขาเจ้ามาแบบนี้เลยเด้ค่ะ มึงดู พุ่น เกือกเอามาแบบนี้เลย จะไม่ตั้งใจเกือกกิ้งมากกระดอกกระเดีย <laughs> ตั้งใจเกือกขี้ดินมากกระดอกกระเดีย โอ้ยเนาะ จะมาจุ้มเจ้า เกือกค่ะ เกือกแน่ เกือกดินมากค่ะ มา ป๊าด พี่น้อง ปานกล้วยน้อยเกือกตมลงขี้น้ำ ดินคักดินแน่ค่ะ ดินเทใส่นี่ก็เด้อพี่น้อง นี่ก็คือดิน คือว่าแล้วเนาะ เขาเจ้าก็ขายน้ำหนักพี่น้องเอ้ย เจ้าก็ขายน้ำหนัก บ่เห็นข่อยสั่น โอ้ย ขอเบิ่งจักหน่อย เห็ดกระด้านออกพี่น้อง ใกล้ๆแล้วล่ะ เห็ดเบื่อออกแล้ว เห็ดเบื่อเริ่มออกแล้วค่ะ มันจะมีเห็ดเบื่อเห็ดหยังแล้ว แต่ว่าก็จังบ่ เห็ดกินมาได้ออกเนาะค่ะเนาะ เอามีดมาให้แม่นะอัน เอามีดอยู่ใกล้ๆกับหวีกล้วยมาให้แม่นะลูก ให้ปาดเบิ่งเห็ดเผาะ ปาดพี่น้องเบิ่งเนี่ยนะ ป๊าด พี่น้องก็นำแม่คุณเอเล่ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เอาวางมาลูก นี่แหละค่ะ พี่น้องเขาจะมาขายให้กันแบบนี้แหละ ให้เจ้าเบิ่งน้ำสภาพแบบนี้เลยนะ นี่ เจ้าขายให้แบบเกือกขี้ตมมากค่ะ บ่เกือกขี้ตมมากก็สิเราประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เนี่ย ถ้าบ่เกือกขี้ตมมากก็สิประมาณนี้ค่ะ อันนี้เขาเจ้าเกือกขี้ดินมากค่ะ เกือกดินมาก ซื้อโลนึงก็สิอยู่ประมาณจัก 7 ขีดเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ล้างขี้ตมออกแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากล้างน้ำขี้ตมออกแล้ว สิประมาณจัก 7 ขีดนี่แหละค่ะ ดินก็สิประมาณจัก 3 ขีดที่เขาเจ้าเกือกมาเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ อยู่ประมาณนี้แหละ โอ้ย ขี้ตมจะแม่นเขาเจ้ากิ่งมากกิ่งคักกิ่งแน่ เห็ดก็บ่รู้มาทางไหนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางนี้เห็ดมันได้ออกเด้อพี่น้อง แต่เขาเจ้าเอามาแต่ทางไหนดอก ทางอุบลราชธานีบ่ หรือทางใดก็บ่จักละค่ะ ทางไหนเห็ดออกนะพี่น้อง เห็ดเพาะออกทางไหนแน่ช่วงนี้ ทางสกลนครเขาก็โทรไปอยู่ บ่ได้ออกค่ะ บางพื้นที่เนาะค่ะเนาะ แต่ทางภูพานเขาเจ้าก็สิออกแน่ละค่ะ กินแกงเห็ดไว้หมายปีหมายเดือนนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำขี้ตมไหม นั่นพี่น้อง มึงดู น้ำปลาน้ำขี้ตม ควายน้อย ควายน้อยเกือกตม อันนี้พี่น้องขาวๆ อันปาดเคิ่งกับบ่ปาดอันใดแซ่บพี่น้อง เขาว่าปาดเคิ่งอัน นี่เดี๋ยวอ่อนอยู่พี่น้อง อ่อนอยู่ อ่อนอยู่ ถือว่าโอเคเลยค่ะ ปาดจังซี่เขาว่ามันดีอย่างหนึ่งได้ เขาว่าอัน มันจะแซ่บกว่ากันนะ พวกน้ำพริกน้ำเกลือค่ะ ก็จะเข้าทางในเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อันนี้ก็แก่ค่ะ อันนี้ก็แก่ เป็นเชื้อได้บ่นี่เนาะ เพราะบ่ทันได้พอเชื้อพี่น้อง บ่ได้พอสิเป็นเชื้อเขาว่า ต้องให้แก่ๆ หยาบๆ หยาบๆ นะพี่น้อง จะเป็นเชื้อได้เนาะ เชื้อเห็ดเผาะ อู้ย เดี๋ยวพี่น้องขาวงามไปเลยพุ่นน่ะ ตัวนี้จั่วๆ เลยค่ะ ถือว่าโอเคเลย สุดยอด ได้แบบนี้เนอะ โอ้ย สิกินแกงแซ่บๆ ลองเบิ่งพี่น้อง สิกินแกงเห็ดเผาะแซ่บๆ เนี่ย นั่นน่ะอ่อนแท้พี่น้องมึงดู <laughs> ข่อยอยากไปเก็บข่อยอยากไปเก็บข่อยโทรไปหาพี่น้องข่อยทางสกลเพิ่นว่าบ่ได้ออกทางคุณฝนบ่ตกเลยค่ะเพิ่นว่า น่ะ อุ้ย รุ่นนี้มัน หอมพี่น้องกินหอมหอม บ่เสียดายเงินดอกพี่น้อง ถือว่าโอเคเลยค่ะอุ้ยหมากะเฮาแซ่บซะ ไปแกงกันเด้อค่ะบัดนี้ไปแกงกันเด้อพี่น้องมาอยู่มากินนำกันเด้อค่ะ เอาซะนี่แหละมีเรื่องสิคุยกับพี่น้องโอ้ยบ่แม่นสิคุยกับพี่น้องนี่แหละมีเรื่องสิคุยกับพี่น้องอยู่ คุยคิดฮอดกับพี่น้อง <laughs> คุยเล่นคุยหัว นะคะ โอ้ยเนาะ คือเป็นเหลืองๆแบบนี้ เพิ่นแม่งบ่หรือจังใด ติดตามเด้อค่ะพี่น้องติดตามเด้อค่ะ มากินแกงเห็ดนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อแลงเนาะ แกงเห็ดแซ่บๆกับข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยคือสิแซ่บๆ ติดตามกันยาวๆเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สิเอาไว้เอ็ดแนวอันนี้ซุมนี้เพิ่นเฒ่าแล้ว สิเอาไปไว้น้ำถังเห็ดเนาะค่ะเนาะ พี่ฝนพี่ฟ้ากำลังมาแล้วค่ะพี่น้อง ฟ้าดิ ลมเริ่มมาแล้วค่ะ พายุพี่น้องพายุอำพันธ์เพิ่นว่า นั่น มืดมาแล้วค่ะ มืดมาแล้วค่ะ พายุอำพันธ์เพิ่นว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิอำพันธ์หรืออำไพกับผู้จักแล้วค่ะนี่ มืดมาแล้วค่ะมืดมาทั่วฟ้าทั่วหมอกแล้วค่ะ พุ่นน่ะลมก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิได้แกงเห็ดอยู่บ่น้อนี่เนาะไฟสิบ่ดับก่อนซะบ่เนาะ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะหลังคาเฮือนข่อย หลังคาเก่าๆนี่ล่ะค่ะ พุ่นน่ะท้องฟ้าไหม โอ้ยมืดมาแล้วค่ะลมเริ่มมาแล้วฟ้าฮ้องตึมตำตึมตำแล้วค่ะ ตกพี่น้องเอ้ยตกแห้งๆค่ะ นี่ฝนซาแน่แล้วค่ะนี่ นะ พี่น้องก็แกงเห็ดแล้วล่ะค่ะ มาพร้อมสายฝนเด้อค่ะพี่น้องเห็ดเพาะแกงเห็ดเพาะมาพร้อมสายฝนค่ะ ก็ข้าวสวยฮ้อนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะมากินนำกันเมื่อได้กินแกงเห็ดล้วนๆเลยค่ะ กินแกงเห็ดเพียวๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องมาแล้วค่ะนี่นะแกงเห็ดเพาะอู้เฮียซะเนาะยั่วๆแล้วค่ะยั่วๆเลย แกงเห็ดเพาะเฮาเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ มาอยู่มากินนำกันค่ะ <coughs> ซ่อนอันนี้ ซิมกันเด้อค่ะซิมกันเด้อเนี่ยยำแตกเปาะๆบ่ ข้าวเต็มจานพี่น้องเอ้ย อยากบ่พอเห็นไปเลยเนาะจานกระขาวเผากระขาวค่ะ นั่งในก็แล้วพี่น้อง ตกกินข้าวมีอยู่บ่นั่งมักนั่งพื้นค่ะสิล่ะ มาออกอันสัตว์อันนึงลูก น้องอันกินคุยคนละหม่องค่ะพี่น้องคุณอ่ะพี่น้องขาวๆเลยค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องทุกๆคนค่ะมาอยู่มากินด้วยกันแกงเห็ดเพาะครั้งแรกของปีพี่น้องของปี63ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง บ่ได้เก็บได้หาได้ค่ะพี่น้องซื้อเอาค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ พ้องพี่น้องทุกๆคนเลยค่ะมากินน้ำกันพี่น้อง แกงเห็ดเพาะกินไม้ปีไม้เดือนค่ะพี่น้อง มีโอกาสจะสิได้ไปเก็บเนาะค่ะเนาะ ถ้ามีโอกาสก็ไม่ได้ไปเก็บค่ะ แซ่บผักแซ่บแน่พี่น้อง ทำแต่เขาเปาะค่ะ เสียงฝนเนาะค่ะเนาะ แกงสะพักอีเลิศพี่น้องเอ้ย ใส่บักขามหน่อยนึงค่ะบักขามเปียกหน่อยนึง หายังกับท่านพี่น้องพี่ตู้กับบ่ได้ ฝนมาก่อนค่ะ น้ำแตกเปาะแตกเปาะค่ะ น้องอันตาเขาให้หลายๆพี่น้องมันรุ่นจานเลย พายุอ่ำพันบอกนะพี่น้อง ตกตอนที่19ฮอดวันที่24เพิ่นนะ ฟังเบิ่งค่ะ ก็มีฝูงบินตามเขามาในเฮือนเฮาอัน เป็นหยังก็ไป ทำแต่กระเป๋าค่ะ มื้ออื่นก็อยากออกไปหาเห็ดอยู่พี่น้อง ไม่รู้จะมีบ่ค่ะ เมื่อแรกเนี่ยจะไปการเกียดบางทีอาจจะไม่ได้ไปมื้ออื่นนะคะเนาะ ให้ประกันเขียดหน่อยพี่น้อง ฝนตกแห้งปานนี้เขียดน้อยลงแท้ๆค่ะมันฮ้อนแดดหลายมื้อแล้วค่ะเนาะ ยับเขียดหน่อยค่ะ เห็ดเพาะพี่น้องขั่ว ใส่รสดีมากินกับแซ่บค่ะพี่น้องนัวๆข้างในเขาเนาะจะมีรสนัวๆนะ ฟ้าเหลื่อม อยู่ในนั้นมาเป็นหยังเนาะค่ะ โทรศัพท์ก็ตั้งโหมดอันนั้นไว้แล้ว ปิดประตูหน้าต่างไว้เสียงอะไรบ่ดังปานใดค่ะพี่น้องเสียงฟ้า แต่ว่าคันเปิดประตูนี่เสียงดังค่ะเฮือนข่อยมันจะเก็บเสียงแน่ค่ะ จับผักแบบนี้ อิ่มแล้วบ่ลูก แซ่บพี่น้องแซ่บๆค่ะมาเยอะค่ะ ดอกขาวๆ อ่อนค่ะอ่อน เขาที่เบิดจานเลยพี่น้องเหลือหน่อยเดียวนึง บ่ต้องกินลูกมันสิอ้วน ต้องกินมันสิอ้วน กินข้าวอิ่มแล้วมันสิมากินอันนั้นเนสวิต้าต่ออยู่เงือดหลาย กินดอกของหน่อยมั้ย อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวบ่แซ่บปานใดค่ะ กินเบิดหลายเติบค่ะ เบิดหลาย นำเอา นำเอาพี่น้องเอ้ย สมอยากกินด้วยล่ะค่ะ เขากินข้าวบ่แซ่บมันกินหลายปานเนี่ย กินข้าวแซ่บเบิดค่ะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าก็เหลื่อมฮ้องนะพี่น้อง ทางในเฮือนข่อยมันก็เสียงบ่ดังปานใดค่ะ แต่ว่าพี่น้องจะเห็นสายฟ้าแวบๆๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮือนข่อยก็จะเก็บเสียงแน่ค่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ยินเสียงฟ้าฮ้องแฮงปานใดค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงทุกๆคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ